โอ้มาดูลูกสาวทำขนม วันนี้ทำขนมนะคะ ขนมอะไรเนาะนี่เนาะ อ๋อทำคุกกี้นะคะ นี่คือที่เสร็จแล้ว ชิ้นเริ่มเลย <laughs> ชิ้นหนึ่งเท่านี้เลยนะคะ กินสองคนนะได้มั้งเนี่ย แต่ว่าอร่อยมากนะคะ เป็นคุกกี้ ทำง่ายๆไม่ยากเลย ชิ้นนี้ก็มี กี่ชิ้น มาค่ะเพื่อนๆ เชิญหยิบได้เลย มามามา มากินด้วยกันค่ะ มาอ้วนด้วยกัน กินกับกาแฟเนาะ มาค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาดื่มชา กับขนมนะคะ ขนมที่ลูกสาว ทำเป็นคุกกี้ค่ะ คุกกี้ผสมช็อกโกแลตนะคะ ตรงข้างในมันก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวจะหักให้ดู อร่อยมากเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นช็อกโกแลตข้างในนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มาดื่มกับชานะคะ มาดูข้าวกล่องลูกชิ้นของลูกสาวนะคะ ที่ทำ ทำวันนี้ เป็นข้าวกล่องค่ะ ก็ เอาไปสำหรับเวลาเราไปทำงานเนาะ หรือว่าไปโรงเรียนก็เอาไปกินได้นะคะ อย่างนี้ ว่าดูซิในกล่องนั้นมีอะไรมั่ง อันนี้ก็จะเป็น โอ้ย เอาออกยาก เป็นน้ำจิ้มนะคะ ก็ทุกกล่องก็ก็ใส่น้ำจิ้มเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็จะมีผักเนาะ ค่ะ ข้าวกล่องลูกชิ้นนะคะ เอาสักกล่องไหมคะ มามาค่ะ ลูกชิ้นลูกโตๆ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ลูกชิ้น ดูค่ะ จัมโบ้ ลูกใหญ่มากเลย มามาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ มาค่ะ มาดูการจัด จะจัด เอ่อ ข้าวกล่องเนาะ จัดข้าวกล่องนะคะ จัดข้าวกล่องให้ลูกไปโรงเรียนค่ะ อันนี้ก็คือข้าวนะคะ ข้าว เห็นไหมคะ อีกกล่องเล็กๆ เอาลูกชิ้น ใส่ลูกชิ้น ประมาณนี้นะคะ เอาสักประมาณห้าลูกเนาะ เฟมสติ๊กเก้น ประมาณนี้นะคะ ได้แล้วหนึ่งกล่องเนาะ นี่ก็ใส่นี่เข้าไป นี่เป็นผักนะคะ ผัก นี่ก็เราก็จะใส่อีกหนึ่ง กล่องนี้ อันนี้สักประมาณ สิบลูกเนาะ เยอะไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใส่ลูกเล็กๆ พอดีนะคะ เท่านี้คิดว่าคงจะกำลังกำลังสวยเนาะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้เนาะ ใส่ใส่ตรงนี้เข้าไป นี่อันนี้คือข้าว
Those are for painting. We're doing baseboards.
ข้าว ข้าว แล้วก็ จะมีน้ำจิ้มนะคะ ใส่น้ำจิ้มด้วยค่ะ น้ำจิ้ม
Every little detail is so important.
ประมาณนี้เนาะ
Amazing with the reclaimed wood accent wall in the living room.
ข้าวกล่องสวยๆนะคะ แล้วก็ใส่ผักเข้าไปค่ะ โอเคนะคะ ผักก็ เหมือนเหมือนกันค่ะ
Everything is looking beautiful. I just want to get all the dirty done so we can get the furniture in.
อืม อืม นี่ก็จัดอีกอีกกล่องนึง
Figure out what the right height will be so that we can set up appropriately. Uh, how far is the overhang? One foot. So the overhang from here to the beam. So they'll technically be in line with wrap there. That's pretty great, but it's just up above my eye line. The pendant lights over the island are gorgeous. I like the fact that they're geometric. It has a pop against the white.
ประมาณนี้นะคะ
Exactly what this kitchen needs. Clash of the bold and beautiful, clash in a good way.
ก็ใส่ข้าวเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็น้ำจิ้ม แล้วก็ผัก มีฝาปิดไหม ฝาปิดมาดูสิ ลอง ลองปิดฝาดูสิ ก็ประมาณนี้นะคะ ปิดล็อกออกมาก็จะดูสวยงามเนาะ รับข้าวกล่องสักกล่องไหมคะ ดู สวยจังเลยอ่ะ